พาทุกท่านมา หาแนวกินครับมื้อนี้ ช่วงเช้าๆครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าวิทยาลัยพยาบาลครับ หน้าวิทยาลัยพยาบาล ฝั่งข้างนี้โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ครับ สี่แยก ฝั่งทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นี่ก็แนวกินสิหลายครับ แนวกินสิหลาย ฝั่งทางนี้จะไปทางสนามบิน ขวามือซ้ายมือสิเข้าไปในเมืองถนนพลแพนครับเป็น นี้เอิ้นเส้นถนนสรรพสิทธิ์ครับเดี๋ยวเราสิมา พามาเบิ่งร้าน รถเข็นยามมื้อเช้าครับ หน้าวิทยาลัยพยาบาล น้องกำลังปิ้งครับ
9 บาท
มีทั้งปิ้ง ปีกไก่ปิ้งตับพี่น้องปิ้งหมู ปิ้งหมูปิ้งหมูยอ ตัวนี้ก็จะมี ปิ้งหมูปิ้งไส้กรอก แล้วก็แหนม
ถึงไง
ลูกค้ากำลังทยอยมาครับ
จะหวาน จะน่าอร่อย 9ค่ะ
ยามมื้อเช้าแต่เช้าๆขายจักโมงครับยามมื้อเช้า
6 โมงเช้าครับ
เพิ่นมาขาย6 โมงเช้าพี่น้องสิมา โรงพยาบาลหรือว่าผ่านมาสี่แยก โรงพยาบาลนี่แหละครับพอดี แวะมาเลยครับบ่ต้องดังไฟครับเพิ่นดังให้เรียบร้อย ข้าวเหนียวมีพร้อมเนาะ
<laughs> ค่ะมีค่ะ
ข้าวเหนียวมีพร้อมครับเริ่มแต่จักบาทข้าวเหนียว
ตอนนี้เริ่มแต่5 บาทค่ะ
เบิ่งได้ล่ะพี่น้องข้าวเหนียวเริ่มแต่5 บาทเพิ่นขายมันบ่มีผู้ขายเลย
ค่ะ จ้า
5 บาท
เอามาขายถือๆค่ะขายมา16 ปีแล้วค่ะ
16 ปีครับ
แมนค่ะ
16 ปีแต่ว่า
ถือกันมาก
ผมเป็นลูกค้าประจำเลยต้องยอมรับว่า <laughs> รสชาติ ปิ้งไก่ปิ้งหมูเพิ่นนี่แซ่บครับแซ่บ
หมอกับพยาบาลฝากท้องไว้นี่หลาย
เลยได้ค่ะ
เนี่ย
โรงพยาบาลครับ
อ่ะ เนาะเป็นลูกค้าประจำเลยนี่คุณหมอ
หมอพยาบาลเนี่ย
ครับคุณหมอคุณพยาบาลนี่
อยู่
ฝากท้องไว้นี่
โอ
สี่แยกวิไลพยาบาลค่ะ
้ ที่ใหญ่วิไลพยาบาลนี่มาเลยครับพี่น้องมาเลยอยู่ตรงนี้
ค่ะ
หมูปิ้งเตาถ่านครับ
อ่า หน้าวิไลพยาบาล
ครับหมูปิ้งเตาถ่านครับมีเจ้าเดียว
เจ้าเดียวจ้า
มีสาขาเดียวพร้อมเนาะ
ได้ค่ะ
มีสาขาเดียวพร้อมเดี๋ยวผมสิเบิ่งมันหมกหยังแน่ล่ะนี่
หมกปลาหน่อไม้ไก่ค่ะ
โอ้มีหมกปลามีหน่อไม้หมกไก่
สามอย่าง จ้า
หมกจักบาทหมกปลา
หมกละ15ค่ะ
หมก15 พี่น้อง
คนมีแจวคนมาสู้แจวพริกสดหมกละ10 บาทค่ะ
โอ้
อ่า
ตัวนี้แจ่วปลาทูเด้นี่
แม่นค่ะบนประตูเข้านี่ล่ะละ10 บาท 10 บาทค่ะขายบ่แพงค่ะแม่
เออ อ๋อ10 บาท10 บาท 10บาทตัวนี้ก็ปิ้งแหนมนี่สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
จ้าแม่นค่ะ
มามื้อนี้พิเศษแน่มีดอกไม้พร้อม
เออวันนี้พิเศษมีดอกไม้พร้อม
อ๋อวันวาเลนไทน์
นี่วันนี้วาเลนไทน์พร้อมเด้อ
<chuckles> วันนี้ละ <laughs> มีดอกไม้พร้อม
อ่าธรรมดาได้มีดอกไม้พร้อมได้
<chuckles> บ่แม่นธรรมดาร้านนี้บ่แม่นธรรมดาจังว่า
ร้านนี้ว่าธรรมดาได้
แต่ว่าเห็นน้องเพิ่นขายนี่ตั้งแต่เป็นนักศึกษาแม่นบ่
หนูบ่
อา
บ่ตั้งแต่เฮ็ดงานอยู่อันนั้นเป็นผู้ซอยเภสัชใหม่
อ๋อผู้ซอยบ่ครับอ๋อครับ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 
เป็นผู้ซอยเภสัชค่ะ
อ๋อครับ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 
เป็นได้ออกมาขายเอง
ครับครับครับโอ้ นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวได้แล้วตอนนั้นเป็นตัด เสือไหมน้ำงานคนเพื่อนเด้
อ๋อเออครับครับครับ
แม่นว่าจำได้อยู่ ตัดชุดสีชมพูนะ แม่น
นี่ครับนี่ครับ
จ้า
ไปตัดมาก็ลองมาแวะ
อู้
สวยสวย
ชิมเบิ่งครับ
ออนซอนครับออนซอนพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นค้าขายเด้อ
จ้า
ใช้เวลาสั้นๆใช้เวลาสั้นๆยามมื้อเช้า
จ้าแม่นแต่เวลาสั้นๆจะเตรียมเดี๋ยวเบิดมือค่ะ
ใช้เวลาสั้นๆ อา
เตรียมเดี๋ยวเบิดมือได้แม่หอดแรง
นี่ๆเบิ่งเบิ่งพี่น้องสี่แยกพอดีเลยครับ
แม่น ค่ะแหลกแยกวิทยาพยาบาลนะคะ
ครับแยกวิทยาลัยพยาบาลครับมาเลยครับมาเลย
ขายทุกแรงขายทุก
ฝากด้วยนะ
อืม
คืน
ครับ
ครับผม
ฝากด้วยนะคะ
ครับครับนี่ๆเจ้าของร้านเพิ่นครับ
จ้า
แข็งขันแห้ง ลูกสาวใหญ่แล้วเด้อบ่ฮึ
สาวอยู่ม .4 ค่ะ
มเขาม .4 แล้วเนาะ
ค่ะผู้ใหญ่อยู่ม .4 แล้ว
โอ้ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
สาวอยู่ม .4 แล้ว
ผู้บ่ได้เลี้ยงนี่ว่าแป๊บเดียวเด้อ
ว้าย
<laughs>
เรียกแบบนี้แบบนี้
ผู้เลี้ยงนี่โอ้ยสุดยอด้
เอ ยยามได้เสียนเป็นเสือนะเฮ็ดโจ๊กเพิ่นว่า
อา โอ้
น้อยเขามหาลัยนี่แล้วใส่เงินหลาย
ย ครับครับครับ
ขายแป๊บเดียวอยู่ค่ะจะเตรียมเบิดมืออยู่ว่า
นี่ๆ เตรียมเบิดมื้อเนาะ
เห็นนักศึกษาเห็นบ่นักศึกษาวิทยาพยาบาลก็มากินอยู่
อ๋อ เออ ลูกค้าประจำเพิ่น
สาวลูกสาวเบิดนี่ลูกสาว
อ๋อมีแต่ลูกสาวเพิ่นเด้เห็น
คอนเทนต์นิดนึงนะลูกนะ
ช่วง
จ้า
สายๆแหน่จักหน่อยเพิ่นสิป่อนมาซื้อทางนี้นี่
แม่นครับ
ทางกำแพง
เจ้าเฉพาะสี่แยกครับ
ครับผม
มีแต่ลูก
อืม โอเคๆนี่ๆเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอีกจักหน่อยครับ
หน่อย
จักหน่อย
หน่อยสวยจังหน่อยเนี่ย นักศึกษาก็มันแข่งเขาแถวพี่
ครับครับ
ยาวอยู่นี่ ยาว
หมูปิ้งไก่ปิ้งปิ้งตับนี่ปิ้งตับนี่ แซ่บๆพี่น้องมาซิมเบิ่งเด้อมาซิมเบิ่งเด้อ
มาลองแวะชิมเบิ่งครับ
ครับแซ่บอีหลีครับมันบ่
ขายทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะมาเลยค่ะ
อา ปิ้ง
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ลองด้วยตัว
ขายทุกวันเลย
ปิ้งปิ้ง
เอง
เออ
ปิ้งไก่นี่ก็แซ่บแหมผมมักกินปิ้งไก่เนื้อ ปิ้งเนื้อมัน
ปีกครับปีกไก่เนาะ
อืมกับเนื้อมันนะเนื้อที่เป็น
อ๋อเนื้อไก่เนาะ
เออเนื้อไก่เนื้ออกไก่พอแล้วกินเนื้ออกไก่ลูกสาว
เนื้อไก่ ครับ เดี๋ยวให้มันครบสัก10นาทีก่อนโฆษณาจั่งเข้าหลาย
จ้า
ครับ
<laughs>
เอาค่ะ
ครับลูกค้าเพิ่นกำลังทยอยมาครับช่วงนี้มันกำลัง6โมงกว่าๆพี่น้อง ทยอยมาทยอยมาไป
แนะนำให้มาแต่เช้า
ครับ
ถ้าช่วงสอง
ใช่แนะนำให้มาแต่เช้า
ถ้าช่วง
จัก
ช่วง 2
8
กิโล
โมงนี่แล้ว
เฮ็ดมื้อหนึ่งประมาณจักกิโลรวมกันแล้ว
รวมๆประมาณ20กว่าไปหา 30 ครับ
20 กว่า 20กว่าโลเนาะ
ครับผม
เอาเลยค่ะ
เฮ็ดพอได้อยู่ได้กิน
โอ้ดีครับดีดี ดี นี่พี่น้อง เพิ่นมีขวดน้ำพร้อม <laughs> บ่
มันเป็นงานเร่งด่วนครับผมต้อง
บ่ เออเป็นงานเรื่องของเพราะว่ามันมันเนาะ
ดับไฟตลอด ครับผม
มันลุก
ปิ้งไฟอ่อนกับว่าท่านลูกค้า
เออแก้ไข วิธีแก้ไขก็คือนี่แหละ ใช่ เออ โอเคพี่น้อง
ปิ้งร้อน
ใหม่ๆสดๆครับ ปิ้ง5 บาทปิ้งหมูก็บักใหญ่นี่5 บาทแน่นอนหรือ10 บาทหมู
ๆหมู7 บาทครับ
หมู7 บาทครับพี่น้อง
3ไม้ 20
3 ไม้ 20แต่ว่าปิ้งตับไก่นี่ 10 ครับปิ้งปีกล่ะครับ
ปิ้งตับ10 บาทครับ ปีกแล้วแต่ไส้ครับที่มี13กับ15ครับ
ครับ อ๋อครับแล้วแต่ไส้น้อยไส้ใหญ่
ครับผม
ครับผม
ได้ไส้น้อยก็ราคาถูกลง
ครับ ลูกค้าเพิ่นน่ะคุณหมอพยาบาลนะครับ
มีแต่หมอกับพยาบาลแล้วก็คนป่วย
ครับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์พี่น้องเพราะว่าติดโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ครับ
เรื่องความสะอาดไม่ต้องห่วง
แน่นอนอยู่แล้วครับความสะอาดนี่
แต่พยาบาลกินค่ะต้องสะอาดค่ะ
อืม น้องผู้ชายนี่เห็นเพิ่นโดนแล้วล่ะ ตั้งแต่อยู่หน้าปราสาทแขก
แหม มันก็ซอยหนาอยู่ภาษาแขกขายแต่สมัยใดล่ะ
ว่า ง่ายๆคือ แต่ก่อนเป็นผู้ซอยกุ๊กมาดนแล้วเนาะ
น่าเห็นบ่แม่นค่ะ
เออเป็นผู้ซอยกุ๊กมาดนแล้ว
มาเปิดร้านเองบัด
เดี๋ยวผมก็ยังไปซอยอยู่ที่เก่าครับ
ครับ คือเก่าคือเก่าเนาะ
ที่ก่อนยังไปซอยอยู่
แม่นบ่าย 3มาก็ไปซอยหน้าต่อได้อค่ะ
คือเก่า เออ
เออนี่มาแรกมันก็ไปล้างจานต่ออีกเว้อ
ครับผม นี่ๆชื่อร้านเพิ่นครับ
เอามันคุยยางเลย
ครับผม โอเค
บ่ได้แม่นค่ะซ้ำมีแห้งซ้ำมีแห้ง
โอ้มันเป็นอาชีพที่
จ้า
อิสระสำบายใจเดะ
แม่นค่ะอยากหยุดยามใดก็หยุดค่ะแต่ก่อนหนูเป็นลูกน้องเขาหนูก็สัตว์ติ
ได้เฮ็ดงาน เออแม่นๆๆ แม่น
ก่อนอยู่ร้านยา เป็นผู้ซอยเภสัชค่ะ
อ๋อครับๆๆๆโอเคครับผม
จ้าแล้วออกงานมาเฮ็ดธุรกิจส่วนตัว จ้า
<chuckles>
ค่ะ
เวลาพี่น้องสไตล์ของไทอุบลเมืองดอกบัว
ค่ะ
เวลาออกไปถ่ายคลิปก็สิประมาณนี้ครับ ก็สิแตกต่างจากเพจอื่นแหน่ สไตล์คนละสไตล์เนาะ
ค่ะ ตรงนี้จักหน่อยค่ะประมาณจักโมงครึ่งค่ะค่ะว่าจะเข้าร้าน
แถวเนาะนี่บ่ทันนะครับ
ค่ะแม่เต็มค่ะ
บางมื้อนี่บ่ทัน
ค่ะ
ผมมานี่เบิดต้องท่าซะก่อนครับ เพราะว่า
บ่ทันเนี่ย
ครับเพราะว่าลูกค้าเพิ่นสิมาเฮ็ดงานนำ
มากก็อยากให้ได้กินร้อนๆนะ
อา
แม่นค่ะ
ว่าได้ปิ้งมันเป็นละหลาย
กินทีละหน่อยไปเรื่อยๆ
อืม โอเคครับ
ขายมันบ่อยู่มันบ่ฮ้อนบ่แซ่บ
มาอีกแล้วผม
มาลูกมา
มาแล้ว
โอเคครับผม
ที่เป็นนักศึกษา